สวัสดีสบายดีพี่น้องพ่อแม่มืดสุขุสุคนที่เคารพหลักพี่น้องเอ้ยนี่กินมาม่านำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้มาม่ามาม่าพี่น้องเอ้ย ใส่ลูกซีน ใส่ซุกซิกนี่ซุกซิกนำมา พี่น้อง บ่ไว้ลายใจหางพี่น้องเอ้ยโอ้เต็มกระถาดเลยนี่ อีแม่สิกินหมดนะได้นี่เพิ่นว่าหมดตรงยานี่พี่น้องบ่หมดก็จำเป็นแหละแนวอีแม่เฮ็ดให้เฮ็ดหลายพี่น้องห้าทุ่งพุ่นพี่น้องเอ้ย <coughs> นะ กิน
มาเด้อมาเด้อลูกหลานกินมาม่าน้ำแม่เด้อ
กินแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
มามื้อนี้กินมาม่านะว่าเส้นแซ่บๆพี่น้องพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่
เผ็ด กินไหมกิน
อืม
กินอะไร อันนี้ซุกซิกนี่กิน สะกะวังแล้วตักตะอุ้ยไป
มันตึกเช้าเนาะยะ
อืม
เนี่ย เวลาเอ็ดข้าวผัด นะหมู เอามา
มันก็บ่เนาะเอ็ดไว้เกินนะ สุด ครับ ก็อุ้ยเปิ่มสามสิบตับมาได้ นะจ้าซาใส่จุจ้าซาเซน จะไปสั่ง
เอาไป แกะกินด้วย
อืม
กินกินแม่ยังไร
ปะดุนนี่มันสิบานเลยพี่น้องเด้อ มามานี่ เฮ็ดแล้วกินเลย มาเลยปะเบิ่นกูซาเด้อ
มาเด้อ
เลยค่ะเลย
เดินนั้นเดินบอกเฮ้ยไปนะปะมันสวน
เดี๋ยว
เอ้ยจะเป็นเนี่ย ห้องนี้ละ เนี่ยเคยตะมันมัน กินไหม อายะจุง
ว่า ต้องไป
นั่นตาขึ้น นะ
ใช้
นั่นอ่ะนี่นะน่ะ
รับมาเจ้า
น่ะนะวางอย่างนี้นะ
ไป เด็กจ่าแต่เดีย
รับนะ
รับมาดุไปจะตัว
แล้ว
อืม
จะเนี่ยเบิด
ดูไปตัว
เริ่มตอนนี้ใบ
เผ็ดอีกแล้ว กินไหมกินกินอะไร
ไว้
เผ็ดปลาบวย
ไปบ่ไหว
อีแม่มักพี่น้องเมนูที่อีแม่มักแต่ ไว้ไว้ข้าวปุ้นบ่ เพิ่นกินได้หลาย ถ้าเป็นเมนูอื่นนี่ อีแม่กินจะบ่หลายเนาะแต่เมนูนี้ กินแม่กิน เจ้าเวลาตาจิบไกลแม่ใส่เอ้ยตาจิบ
อ่ะเดี๋ยว
ดู รถตู้ยก ครับ คือ คือว่าจะนะ จานนี้
เลยตาของเราแกงส้ม รสของเรา
แล้วสมเจ้าขอปะทำจุ ปะทำ
เดี๋ยวไปหมอปะ
ดับโลก
Kayak terpok pun. มันเริ่มไทยคิดจะแขว เลยได้อุ้ยได้อุ้ยจ้ะ โอเค
ให้เราจะจะตายอยู่
โอ้ยังไร กินแม่นี่ลูกซีนนี่สั่งก็มี โอ้กินคิง อันนั้นขนาด เปิด ช่วงไทย กินแม่บ่ต้องยันมัดกินให้มัด ปะดนบ่ได้นั่น แม้ว่าเจ้าสิกินตอนแรงบ่ได้ดอก
เอา
ตอนแรงมันมัน
กินกินโลดนะ <laughs> ลูกยังหนุ่มกินหมด มองคนเฒ่า มันอิ่มไว้
เดี๋ยวจ้องเดดูปลาเก็บเดฮะตะขนม โอ้ยขับตะขนมดังเลยตะไทยคลิป เป็นคอมเมนต์จ้ะ
มันงั้น
เฮ้ยมูฮัม
โอ้น้ำพอดีเลย น้ำบ่หลาย บ่วงเต้คันมันตักหยัง
ตะยะปงแน่ ลังเฮจา บุโอเน เดี๋ยวจะติ้วน้องจึงเล่น
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลากหลายพี่น้องเอ้ย ก็เดินก็ ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีบ๊ายบายบ่เซ็นกินให้หมดเด้อนี่นะ
ด้วย
เก็บกินให้หมดเสียดาย